เจ้าขนทองมีเพื่อนซีแล้วสองวัยสองคนครับเพื่อนซีครับ ไอ้ทอง ทอง <laughs> เรียกชื่อก็ยังขันนะมึงนะ ไอ้ทองเฮ้ยมองหน้าดิ นวลเพื่อนซีเขาสองคนนะ สุดยอดนะ มีความสุขไหมล่ะทอง นั่นแหละอยู่กับหมาอย่างนั้นก็มีความสุขเนาะใช่ป่ะ นะชอบไหม ที่บ้านเรียกอะไร ตะแก ใช่ป่ะ ตะแกแล้วตะกุดอ่ะ ตะกุดคืออะไร ตะแกคือหมา แล้วตะกุดอ่ะไม่รู้ อ๋อรู้จักแต่ตะแกอย่างเดียวอ๋อ ไปกับเขาเรื่องทอง เห็นป่ะเขาเรียกอ่ะ ไม่ใช่มาอยู่ที่นี่ วัดแตะให้เลย นี่ ดูดิดูดิทำหน้าโอ้โห หน้าเศร้า เล่าความเท็จเลยนะเราอ่ะไอ้ทอง ฮะ ไปแล้วเหรอ นั่นแหละ นั่นแหละไป กูสีเขาแล้วลิลลี่ไปไหนลิลลี่ อ๋อเหรอ ครับผมคลิปนี้มาให้ดูความน่ารักของเจ้าทองครับผม กับเด็กน้อยครับ ชื่อเต้าตู้ครับผม <laughs> สวัสดีครับ